ฮัลโหลครับ บอกแล้วเราจะมาคุยเรื่องของธุรกิจกันแล้วนะครับ และตอนนี้เองนะครับ ที่คุยเรื่องกระเป๋าตังค์อันนี้ฮะกระเป๋าตังค์รวยดีมีสุขนะครับ ไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่อย่างใดนะครับ แน่นอนครับคุณเอกครับ
ครับ
หรือคุณทองมานั่นเองนะครับ ก็สาวเลยครับ ผมยกหน้าที่นี้ให้จัดการเลยครับแล้วผมจะยืนยืนเป็นบริการให้อยู่ข้างหลังครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ครับผมกระเป๋ารวยดีมีสุขนะครับต้นกำเนิดนะครับมาจากที่ผมอ่ะได้อ่านหนังสือจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเล่มหนึ่งนะที่เขาพูดถึงว่าคนญี่ปุ่นนะเขาใช้กระเป๋าสตางค์นะครับแบบหนึ่งนะครับจนมีฐานะร่ำรวยกันทั้งประเทศนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ผมก็เลยอ่านอ่านจนจบนะผมรีบไปซื้อกระเป๋าสตางค์แบบรุ่นยาวที่ในชีวิตผมไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับห้ลังจากที่ผมได้ใช้ไปแล้วนะครับภายในแค่เดือนแรกเท่านั้นแหละผมมีรายได้เพิ่มขึ้นนะถึงเจ็ดหลักด้วยกัน
โอ พี่พี่เดี๋ยวนะเอาจริงๆเอาจริงๆผมขอเรื่องจริง
อ่า
เจ็ดหลักเลยเหรอ
ใช่เจ็ดหลักเลย
โหพระเจ้า
นะครับเพื่อนๆรู้ดีครับเพื่อนๆผมเขารู้เลยว่าโอ้โหผมหาเงินง่ายเลยตั้งแต่ใช้กระเป๋าตังค์รุ่นแบบเนี้ย
โอ้
อ๋อแต่ทีนี้ครับผมอ่ะอยากให้ทุกคนน่ะได้ใช้กระเป๋าตังค์แต่ไอ้รุ่นที่ผมซื้ออ่ะมันราคาหมื่นเก้า
อืม โอ้โหพี่หมื่นเก้าเลยเหรอ
ใช่
แล้วผมทำไงอะผม
ผมก็เลย
อืม
ทำกระเป๋าสตางค์นะครับรุ่นคล้ายๆกับแบบนั้น
โอเค
นะครับในโรงงานในเมืองไทยนะครับผมใช้เวลานะครับในการหาโรงงานนะครับถึงสามโรงงานด้วยกันนะถึงจะได้แบบนี้
ครับ โอ
ใช้เว้ลาเวลานะหกเดือนด้วยกัน
หกเดือนนะฮะโอเค
ใช่ถึงได้กระเป๋าตังค์แบบนี้ออกมา
โอ้โห
นะในราคาที่ทุกท่านจับได้ และถ้าทุกคนใช้นะครับแบบที่ผมบอกนะ
ครับ
โอกาสที่คุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นน่ะมันเป็นไปได้ครับ
จริงเหรอพี่แล้วพี่จะบอกเมื่อไหร่อะ
ใช่ เจ้าจะบอกนะตอนนี้เลยดีไหม
อย่าพึ่งพี่เดี๋ยวนะกระเป๋าสตางค์อันเนี้ยเดี๋ยวมีคนคงอยากรู้ว่ามันมันมีอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตเปิดเลยนะพี่นะ
ครับผม เชิญเลยครับอาจารย์
โอเค อ่าเปิดมาอ่ะพี่ present หน่อย
ครับผมกล่องนี้นะทำอย่างดีนะฮะแข็งแรงทนทานนะครับคุณสามารถที่จะนะครับดึงกระเป๋าสตางค์ออกมาและพอดีผมมาเป็นคนใจดีนะ
โอเคโอเค
นะซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งใบนะครับเพราะว่าคนไทยนะ
เออ
ชอบไม่ชอบใช้แบบยาวนะชอบแบบสั้นนะครับคุณก็ยังใช้ได้แต่ถ้ากลับบ้านไปแล้วขอให้ทำบางสิ่งบางอย่างกับกระเป๋าใบนี้
อ่า อ่า คือ
ก็คือ ลูบไล้เขาครับบอกรักเขาครับนะครับบอกรักเขาลูบไล้เขาแล้วก็พูดคำว่ารวยดีมีสุขรวยดีมีสุขพอดีอ่านี่ฮะ
โอ
รวย้ รวยดีมีสุขรวยดีมีสุขรวยดีมีสุขใช่
รวยดีมีสุข กดเข้าไป
ใช่กดเข้าไป
โปรแกรมจิตเข้าไป
ใช่โปรแกรมนะครับโปรแกรมเข้าไปสะกดจิตตัวเองนะครับในชีวิตฉันจะรวยดีมีสุขรวยดีมีสุขรวยดีมีสุขเท่านั้น
อ้า
อ่า นะคุณพูดอย่างนี้ทุกวันนะโปรแกรมจิตของคุณทุกวันนะความร่ำรวยชอบอยู่กับคนที่อยากได้ไง
โอ้ ครับ สุดยอดจริงๆจริง
ใช่ไหมอาจารย์ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากรวยคุณก็จะไม่
ๆรวย
ใช่แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันอยากรวยอ่ะฉันอยากมีแต่ความสุขอ่ะนะครับเดี๋ยวความสุขความร่ำรวยวิ่งเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอน
อืม คือคือสาเหตุที่มันวิ่งเนี่ยเพราะว่าเราสนใจมันไง
ใช่
ใช่เพราะเราสนเพราะเราใส่ใจพอสนใจปุ๊บมันก็จะเจอแต่เรื่องที่ทำให้เรารวยๆใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันที่คนชอบชอบดูข่าวลบๆมันก็จะเจอแต่เรื่องลบๆ
ใส่ใจ ใช่ อืม ใช
ถูกไห่มฮะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นหลักจิตวิทยานะพี่นะ
ใช
ที่นี้พี่หนึ่งอย่างแล้วนอกจากรูปแล้วขออีกหนึ่งอย่างว่ามันเป็นทริคอะไรที่ทำให้ผมรวยขึ้นจากกระเป๋าตังค์พี่เนี่ย
ครับกระเป๋าตังค์นะครับ คนญี่ปุ่นบอกต้องใช้สีดำเท่านั้น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าสีดำสีดึงดูดเงิน
โอเค
เข้ามาเยอะๆนะครับรุ่นนี้ทำพิเศษนะฮะมันมีช่องใส่เงินนะฮะมีหลายช่องนะช่องที่ใหญ่ที่สุดนี่ใหญ่มากคุณใส่แบงค์พันเยอะๆใส่แบงค์พันเยอะๆนะคุณใส่ไว้เยอะๆนะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเงินชอบอยู่กับเงินไหมฮะ
เออ ครับ อ่า อะไรครับ ชอบสิครับ
ใช่คุณดูธนาคารไงเห็นป่ะเขามีตู้เซฟเก็บเงินเยอะๆเห็นป่ะเงินก็วิ่งเข้าตู้เซฟเขาเยอะแยะมากมาย
เออ ใช่ ใช่ เออจริง
นะครับคุณต้องใส่เยอะๆนะครับในทุกๆวันนะครับคุณต้องเอาเงินเนี่ยออกมานับครับ
อื ม อืม
นะ คุณเอาออกมาทุกใบเลยนะแล้ววางกองอะหยิบขึ้นมาเป็นปึกแล้วคุณก็นับมันนับมันอย่างตั้งใจนะอย่างตั้งใจนะครับเพราะการนับเงินทุกวันทำให้คุณรู้สึกมีความสุขไง
โอ้โห มีความสุขใช่พี่
ใช่ไหมแล้วยิ่งเงินในกระเป๋าคุณเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีความสุขไหม
มี
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องนับเงินเยอะๆนับเงินเยอะๆทุกๆวันนะครับใช่
การันตี ครับว้าวว้าว
นะครับแล้วทำความสะอาดเงินให้สะอาดนะเช็ดกระเป๋าให้สะอาดเพราะเงินชอบอยู่ในกระเป๋าตังค์
พี่พี่หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไม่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 เดี๋ยวก่อนถ้าคุณอยากได้มากกว่านั้นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะสองอันนะถ้าอยากได้เต็มเต็มทำไง
ครับผม คุณต้องนะครับต้องต้องต้องมาร่วมธุรกิจกับเราใช่ไหมอาจารย์นะฮะ
โอเค เอางี้เราลองเราลองคุยก่อนกระเป๋าตัวเนี้ยก็คือจริงๆอยากใช้นะถ้าอยากใช้ก่อนเนี่ย
อ่ะฮะ
เท่าไหร่พี่เนี่ยสองอันเนี้ยกับบวกกับกล่องอันเลอค่าของพี่เนี่ย
โอ้ตอนนี้นะราคาพิเศษสุดๆเลย
ครับ
นะครับตั้งราคาพิเศษสุดๆให้เลย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท
จากเท่าไหร่พี่
จาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
แม่เจ้าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เฉพาะในรายการนี้นะครับติดติดต่อเข้ามาลองใช้แล้วเดี๋ยวคอร์สเนี่ยเรามีคอร์สให้ด้วยนะ
นะ รายการนี้เท่านั้น ใช่
ว่าทำยังไงเนี่ยจะใช้แล้วถึงเอ่อเรียกว่าชีวิตการเงินจะดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับแล้วก็จะให้แบบเป็นออนไลน์เลยไม่ต้องเสียเวลามาเรียนกันนะครับเรียนอยู่ที่บ้านได้เลย
ใช่ ใช่
นะโอเคนะฮะ
นะครับ จะสอนทุกขั้นตอนเลยฮะในการใช้กระเป๋าสตางค์เนี่ยแล้วคุณนำไปใช้กับชีวิตคุณนะคุณจะร่ำรวยมากขึ้นเงินเข้าบัญชีคุณมากขึ้นเงินเข้ากระเป๋าตังค์คุณมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ
อื ม นะฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
จริงจริงจริ
ใช่
งๆที่ผมถ่ายนี่เป็นเป็นออฟฟิศของพี่เขานะฮะ
ครับผม
นะฮะดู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  วิววิวฮ่าฮ่า โอเค นะ นะ ผมบอกแล้วนะครับเปลี่ยนขนาดกล้องแบบไม่ต้องเอาใจใคร <laughs> อ้าวโอเคนะฮะนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะพิสูจนะครับวันนี้เองนะครับมันจะเป็นความเชื่อหรือจะเป็นความจริงคุณเท่านั้นที่เป็นคนพิสูจน์ครับเอาละฮะแน่นอนครับเรายังมีต่อนะครับเรื่องกระเป๋าตังค์เนี่ยพอใช้แล้วนะครับเราก็ต้องมีเรื่องที่เราต้องทำที่มันที่เขาเรียกว่าให้มันสมกับความตั้งใจของเราที่อยากจะรวยถูกไหมพี่
<laughs> ครับผม
ทีนี้เนี่ยในศูนย์ของพี่ที่บอกผมว่าพี่มีศูนย์ตอนนี้นะครับประมาณอยู่สามสิบ
สามสิบห้าศูนย์
สามสิบห้าศูนย์ในการที่จะเอาของของพี่เนี่ยไม่มันไม่ใช่แค่เรื่องของกระเป๋าตังค์อย่างเดียวมันมีเรื่องของสมุนไพรอาหารเสริมความงาม
ครับ ครับ ครับเสริมครับ ทำงานนะครับเสื้อผ้านะครับ
นะฮะ เสื้อผ้าโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องนี้นะครับในในเทปต่อไปในวิดีโอต่อไปครับโอเคครับ